เอช แอนด์ เอ็ม Home ไปกันเลย เอช แอนด์ เอ็ม Home ที่ไม่ได้ขายแต่เสื้อผ้า แต่เขาขายของใช้ของตกแต่งบ้านด้วยนะ ตามไปดูกันเลย ไฟนี้จังเลย รู้สึกเอ่อ line up เยอะ นี่มีร้อยสี่สิบเก้าบาท นี่โคมไฟ นึกถึงแจกันที่เอาไปใส่ต้นนั่นน่ะ ไออะไรนะกวักมรกตอ่ะ โอ้โห โอ้โห อุ้ยถาด ถาดใส่จิวเวลรี่ได้เลยนะนี่ มีแก้วไวน์บ้างไหมเนี่ย โอ้เขามีสิ่งทอในนี้ด้วยนี่ การน้ำหอม อืม ของแพงๆอยู่นะ อุ้ยน้องเบบี น่ารัก ชอบอะไรอย่างงี้ชอบ ของน้องเด็ก อันนี้คืออะไร Never hang the wall decoration above a child bed อ๋อ ไปแขวนบนหัวเตียงของน้องเด็ก อืม เตียง เตียงน่ารักมากเลย เขามีบริการ Chat and Shop ด้วยนะ มี Member Member Benefit ด้วยนะ สำหรับใครเป็นสมาชิก จะมีสิทธิพิเศษต่างๆ นี่หมอนเมฆ เอาไปเปลี่ยนที่บ้านดีไหมนะ หมอนหนุนหัว ราคากี่บาท ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท หมอนเมฆ มีผ้าเช็ดมือกันเปื้อน อ่างน้อยน่ารักดีจัง อ่างจากุซซี่ ชอบไฟนี้จังเลย เทียน สี่เก้าเก้า อืม อันนี้สวยนะเนี่ย เชิงเทียน หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท ดีไซน์สวยอยู่นะ มีหมอนอิงด้วย ชอบจังเลยอะโถ อะไรที่เป็นโถโถแก้วแก้ว น่าไปเปลี่ยนที่บ้าน มีเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ม่านแบบ กรองแสง เขาเรียกว่าอะไรนะ ม่านทำม่านสองชั้นอะ ม่านโปร่ง นี่เหมือนแจกัน อุ้ยอันนี้ โอ้โหเห็นแล้วไม่อยากจับกลัวทำแตก เชิงเทียนนะ แตกเพร่งอุ้ยร้อยยี่สิบเก้า นี่เทียน กระจกสวย สไตล์เขาเหมือนจะไม่ทิ้งห่างซาร่ามากนะ อุ้ยโถ ผ้าเหยือก ขาดไม่ได้คือเชิงเทียน ตรงแก้วๆอยู่ตรงนี้หมด อันนั้นโคมไฟ อืม เทียนยาว แพ็คคู่ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท เราจะได้ยินเสียงจีนๆเข้ามาด้วยนะ เพราะว่ามีงานแสดงอยู่ข้างนอก นี่ตรงนี้โซนต้นไม้ เอช แอนด์ เอ็ม Home ที่ Central World นะ นี่กระดาษเนปกิน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท อันนี้ที่ใส่ใส่ทิชชู่ยาวๆ เรามาถึงแผนกเครื่องครัวกันแล้ว สิ่งที่เราชอบก็คือเครื่องครัว อุ้ยดูเขียง เขียงสวยอะ เขียงดูแบบสไตล์วินเทจมากเลย อ๋ออันนี้ อันนี้สาม อันนี้สามเก้าเก้า อันนี้สามเก้าเก้า อุ้ยนี่อะไรอ่ะ ตักสลงสลัด อ๋อ Table Cloth Waste Four Pack แขวนของ จะทำสไตล์เหมือนสไตล์ loft นะ อันนี้ สไตล์ loft โทน โทน mood โทนสไตล์ loft ดูไปดูมาคล้ายๆอีเกีย แล้วเราก็จะได้ยินเสียงเพลงจีนๆด้วย ที่สำคัญ อ่า นี่ Member buy สามพันห้าร้อย บาทนะ get five candle holder for free หัวเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทเลย ถ้าคุณเป็น member กับ เอช แอนด์ เอ็ม Home ที่ Central World ไปก็ไป ฝากติดตามชมกันอีกนะ บ๊ายบาย